สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365วันนี้เรามาอีกที่หนึ่งนะคะ ทางเข้าหมู่บ้าน Royal River นะคะ ก็ท่วมตั้งแต่ปากทางเลยค่ะเพื่อนๆก็เห็น บางส่วนเนี่ยได้ใช้เรือนะคะ ถ้ารถกระบะก็น่าจะต้องเป็นกระบะแบบยกสูงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภาพมุมสูง ฝั่งนี้เขาเรียกฝั่งกุดกว้างเนาะทางที่จะไปท่าพระนะคะเพื่อนๆปีที่แล้วก็ท่วมเนาะเส้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูภาพมุมสูงกันค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านศุภาลัย รอยัล ริเวอร์นะคะ ฝั่งกุดกว้างเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ทางที่จะไปสวนอาหารสีนวล แล้วก็ศิวราการ์เด้นนะคะ ท่วมตั้งแต่ปากทางเข้าเลยค่ะ เมื่อกี้ก็เห็นมีได้ใช้เรือ ค่ะรบกวนพี่แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสาทภูปลื้มนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะฮะ
ค่ะ
น้ำท่วมในครั้งนี้นะฮะในหมู่บ้าน
ค่ะ
ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของตำบลเมืองเก่านะครับ
ค่ะ วันนี้
เราได้นำเรือนะฮะ2 ลำออกมาช่วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีมอาจารย์อีก4-5 ท่านนะครับ
ค่ะ
ที่ออกมาพร้อมกับนักศึกษานะฮะ เรือของเราก็เป็นเรือแอร์โบ๊ทนะฮะแล้วก็เรือเครื่องหางสั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่จะเข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ในครั้งนี้นะครับ
อันนี้ก็คือมีผู้ประสบภัยติดต่ออาจารย์ไป
ก็มีปภ.ของเทศบาลเมืองเก่านี้ติดต่อไปขอ
อ๋อติดต่อไปคือทางอาจารย์นี้มีเรืออยู่แล้ว
มีเรือแล้วมีเรือพร้อมกับกู้ภัยเพราะปีที่แล้วเราก็มาครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ปีที่แล้วเราก็มากู้ภัยตรงที่บ้าน นนตุนครับบ้านนนตุนนะ
อ๋อแต่ว่าพื้นที่ที่อาจารย์ช่วยเหลือส่วนใหญ่จะเป็นในตำบลเมืองเก่า
เป็นเรือ ครับใช่
อ๋อค่ะค่ะ
ก็พ่านอยู่ใกล้นะอยู่ใกล้นะพื้นที่อยู่ใกล้แล้วก็เราสามารถที่เดินทางได้สะดวก
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าพวกเราก็ไปช่วยทางด้าน บ้านท่าหินด้วยนะครับท่าหินเราก็กระสอบทรายไปลงนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งในมหาลัยของเราตอนนี้ได้ จัดเตรียมศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่นะครับก็จะมี
ค่ะ
ทรายนะฮะถุงทรายที่เราบรรจุนะซึ่งแต่ละวันเราก็บรรจุอยู่ที่ประมาณ800 ถุงนะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถจะติดต่อขอรับถุงทรายได้จากท่านรอง
อืม
อธิการประจำบดี ประจำวิทยาเขตขอนแก่นอาจารย์ปรินนาชัยสิทธิ์หรือติดต่อท่านผู้ช่วยนะฮะ อธิการบดีนะฮะอาจารย์บุญกิจวิกุลนะฮะ
ไม่ทราบว่าแบบฝากเบอร์โทรได้ไหมคะกุ้งจะได้แปะลงในคลิป
โอเคเดี๋ยว
น่าจะง่ายกว่า
ครับเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าร้องขอไปปุ๊บนี่เราก็จะมีทั้งรถ
ค่ะ
บรรทุกนะฮะ ที่พร้อมที่จะเอาทรายไปลงให้แล้วก็พร้อมแรงงานที่จะไปช่วยในการกั้นด้วยนะฮะ
โอ้น่ารักจังเลย
ซึ่งเป็นนักศึกษานะครับ
ค่ะค่ะ
ทำแบบเต็มที่นะครับช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือชุมชนนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ในนามของมหาลัยเทคโนโลยี
ในนามของมหาลัยนะคะ
มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ
ค่ะเห็นว่าการช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเนี่ยเป็นผลงานของนักศึกษาเหรอคะรบกวนอาจารย์ประสานเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ สิ่งประดิษฐ์ตอนนี้นะพวกเรือ airboat นะฮะเป็นผลงานคิดค้นของนักศึกษาคณะวิศวกรรมนะฮะอุตสาหการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้ทำโครงงาน นะฮะ เป็นโปรเจกต์สำหรับฝึกจบนะฮะสำหรับจบของนักศึกษานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ใช้งานมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว1ครั้งนะครับมาปีนี้ก็อีก1ครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ออกมาใช้งานทุกครั้งนะฮะเราจะต้องมีอาจารย์
อ๋อ
ที่ควบคุมโปรเจกต์นะฮะควบคุมงานตัวนี้ออกมาด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็นักศึกษาในรุ่นต่อไปเพื่อจะพัฒนาต่อยอดนะฮะสิ่งประดิษฐ์ของเราเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้มันสามารถใช้ได้จริงแล้วก็อาจจะถูกนำไปเผยแพร่นะฮะเพื่อช่วยเหลือประชาชนในที่
ค่ะ
มี บ้านติดกับลำน้ำหรือเสี่ยงสภาวะเกิดอุทกภัยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะพยายามทำให้มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะฮะ
ค่ะ
พยายามจะลดต้นทุนลงเพื่อให้สามารถใช้งานได้จริงและก็ตอบสนองโจทย์ของประเทศไทยนะฮะที่เราจะไม่ต้องไปสั่งซื้อเครื่องมืออุปกรณ์กู้ภัยต่างๆจากต่างประเทศนะฮะ
อืม
ซึ่งเราจะต้องสามารถผลิตได้เองทำได้เองและใช้เองนะฮะประหยัดนะตอบโจทย์ความต้องการของประเทศเราได้อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ อืม
อันนี้คือ วิสัยทัศน์ ของมหาลัยนะที่เราจะสร้างว่าสิ่งต่างๆเราต้องผลิตได้เองนะฮะและทำได้เองครับ
อืม ค่ะแล้ววันนี้ผลงานของนักศึกษามีกี่ชิ้นคะอาจารย์ ที่นำมาช่วยผู้ประสบภัย
ผลงานนักศึกษาตอนนี้ก็คือ เรามาวันนี้มี2ชิ้นนะก็คือเรือ airboat แล้วก็เรือเครื่องนะซึ่งเขาต่อเขาทำเป็นเรือไฟเบอร์กลาสนะฮะไฟเบอร์กลาสนะฮะอันนี้แต่ตอนเรือไฟเบอร์กลาสนี้
อ๋อ ค่ะ
รู้สึกว่าจะใช้ทุนของอาจารย์อยู่นะ
อ๋อ
ยังขาดทุนสนับสนุนอยู่ในด้านนี้นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ แต่ว่าไอ้ส่วนเรือ airboat นะฮะก็จะเป็นทุนของ ตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นทุนในงานวิจัยของอาจารย์นะฮะส่วนตัวเรือก็จะเป็นทุนวิจัยของนักศึกษานะฮะ
ค่ะ
ครับ